สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ เช่นเคย วันนี้แบมจะพามาดูเป็นตัว Revo Cab กันบ้างนะคะ ตัวนี้ 2.4J Cab นะคะ เกียร์ธรรมดา ติดตู้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โดยปกติแล้วทางร้านถ้าเป็นรถแคป จะมีค่าใช้จ่ายในการติดตู้นะคะ แต่สำหรับคันนี้ ติดให้เรียบร้อย จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ แม็กยางใส่ให้ใหม่ ไม่มีค่าบริการเพิ่มนะคะ คันนี้เป็นรถตัวปี 2016 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ นี่ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ นี่สีขาวแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน ชมภายในกันบ้างนะคะ นี่ คันนี้กระจกยังเป็นกระจกแมนนวลอยู่นะคะ เป็นมือหมุน เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ นี่ตัวแคป ใช้งานไป 109,000 กว่าโลนะคะ นี่วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบแอร์ระบบไฟเช็คให้ใหม่หมดก่อนออกนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อดูแลให้ลูกค้าครบนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0942851746 สำหรับคลิปนี้แบมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหน ฝากคุณผู้ชม ลูกค้าติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ